ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กว่าจะพูดเลือดกบปากก่อน ลูกชายไม่ยอมพูดสักที พ่อเล่นใหญ่ซื้อพญากบมาแก้เคล็ดตามความเชื่อ จะเป็นอย่างไรเมื่อลูกชายไม่ยอมพูดสักที งานนี้พ่อเลยเล่นใหญ่ซื้อพญากบมาแก้เคล็ดตามความเชื่อทำเอาชาวเน็ตแห่เอ็นดูทั้งเด็กและเจ้ากบ ถ้าพูดถึงปัญหาลูกพูดช้าหรือยังไม่ยอมพูด ซึ่งตามพัฒนาการในช่วงเวลาดังกล่าว ควรจะตอบโต้ได้เป็นคำหรือพอเข้าใจ และสื่อความหมายได้แล้ว แต่เด็กก็ยังไม่ยอมพูด โดยปกติมักจะพบเจอในกลุ่มเด็กผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ และตามความเชื่อโบราณที่มีการเชื่อต่อกันมา ให้นำกบมาตบที่ปากเด็ก แล้วเด็กจะพูดได้ อย่างล่าสุดเป็นคลิปจากผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์แชร์คลิปที่ซื้อกบมาตีปากลูกตามความเชื่อโบราณ แต่กบที่ซื้อมานั้นมันตัวใหญ่แบบใหญ่มากๆ จนทำให้หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าลูกอาจจะเลือดกบปากก่อนที่จะพูดได้ ซึ่งจากในคลิปนี้ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย อาทิ กบบอกตูผิดอะไร พี่กบไม่ผิดอะไรจ้ะ แต่น้องปันขอยืมพี่กบมาส่งเสริมการเรียนการสอนให้น้องนิดนะ กว่าจะพูดเลือดคงกบปากลูกก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวพูดไม่หยุด ฮ่าฮ่าฮ่า เอ็นดูกบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ